เกี่ยวอ่ะ น่าจะเหนียวกว่ากุ้งด้วยแหละ โอ้ยแก้ว เนื้อเพิร์ด เหยียบคอมึงเอ้ย อาจารย์เลย นี่ไงเอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยเหี้ยสองตัวเลยสัตว์เอ้ย
ตอนหรือเปล่า
<laughs> มาคู่มาคู่
ต้องฆ่าว่ะ
สัตว์เอ้ย
อ่า
อืมโดนหนอนก้อน อ๋อ
ขวานเลย
อือหือ
อืม
โอ้โห
นั่นมันโดดมาแล้ว รอตะวัน
ไปไปเกิน
อ่ะ นี่ก็ไกลเหลือเกิน
อ่ะพันเลย
พันเหรอ
อ่ะได้แล้ว
ไม่พันไม่พัน
ได้เหยื่อทำมาพัน
อ๋อ นี่หูยเฮียกระชากแรงด้วยสายกำลัง กำลังเอียงคันโหลยทอมมาดีเลย
โดนไหม
โดนโดนโดน
ติดอยู่ติดอยู่
โอ้คนละตัวกับเมื่อกี้ว่ะเมื่อกี้มันกระชากแรงเลย
ไอ้เหยื่อผมแยะเอ้ย
<laughs>
นั่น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 
วนอยู่นี่
โดนไหม
ตอนป่ามันกัดปัก
ลิงเกเรเหรอ
โหมันอยู่ทางซ้ายไอ้อยู่ทางขวาเนี่ย ไม่เอาเว้ย
นี่ไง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 
นี่ไง โอ้โหเจ้ย เออป๊อปไม่เอาเว้ย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
ไอ้เยอะว่ะไอ้เยอะว่ะ
คืออย่างนี้ก็คือมันเข้าร่องร่อง
แต่นี่ก็มันแล้วขอให้มาเรื่อย
น่าจะหุงข้าวอ่ะ
ๆอืม
นี่ไง
เออ
มันหวานสุดๆแล้วนะ
หวานสุดๆแล้วนะ
ยังมาถึงโดนยังมายังมา
<laughs> นี่มาที่หลังรอดแล้วนะดาว
นี่เป็นปลาเป็นปลา
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
น้อยแม่งตาย
ใครใครใครโดน
โดนดีครับ
นะจี้มาครับ
ตัวใหญ่ว่ะ
อุ้ย
อะไรวะ
โอ้ย
โอ้ยแรงก็ได้ได้อยู่
ถ้ามันโดนสามทางมันได้
นี่นะดาวโดนอีกแล้ว
มาทีหลังก็ดักได้
มาทีหลังก็รอได้ มามาถ่ายรูปหน่อย
โอ้ยเต็มปี๊บเลย
นี่มันต้องอัดอย่างนี้สิบังอาจารย์
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้กัดเหี้ยอยู่
<laughs> วางเฮียอะไรก็ไม่รู้ เขาปล่อยปลาไว้ห้าตัวบ่อนั้น
ยังก็ได้หมดแล้วครบแล้วไม่รู้ไปแล้วที่กูได้อะ
<laughs> เดี๋ยวถ่ายเรื่อยๆนะหมุนอุ้ย เหี้ย
ทำไมคุณติ๊กกิ่งเหรอเนี่ย
โอเคได้ละ อืมไอสัตว์เอ้
ได้เปล่า
ย
ไอ้น้องไม่ลอก ไม่ลอกลอกแล้ว
แม่งดูดด้วยนะเมื่อกี้อ่ะดูดพอเหยื่อถึงพื้นแม่งดูดตุ๊กเลย
มันจะเลี่ยๆอะไรเรา
อืม เหยื่อถึงพื้นแม่งดูดตุ๊กเลย อืมอืมเอาลูดอีก อ่ะไอ้ตามมาอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่นี่
<laughs>
ดูแลจ้อยกันไว้
ผมเมื่อกี้หลุดยังตามมาชาร์จอีกนะเมื่อกี้ เอ้ยเอ้ยฮัลโหล เฮ้ยอืมไอ้ห่าเอ้ยแม่งโฉบตอนเหยื่อล่อนลง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไง ฝูงเข้าฝูงเข้า ฝูงเข้าฝูงเข้าครับ อ่ะ ถ่ายคู่ถ่ายคู่ อ่ะอ้วนถ่ายให้หน่อย
จะปักหรือจะจิกเหมือนกัน
<laughs>
ถ่ายเอาเห็นแค่ปลานะ
เออ อ่ะ
อ้าวฮึบ
มีไซส์สวยเว้ย ไซส์สวยเว้ย เฮ้ยติดหลายตัวอยู่ ยกได้ยกได้
อ่า
มาแล้วถ่ายรูปหน่อยตัวเนี้ยโอ้ยตอนตอนนี้ต้องขึ้นกล้องหน่อยแล้ว
เนี่ย
ท้องเหลืองเลยระวังมือ
ปักจิ๋วปักจิ๋ว
ปักจิ๋วปักจิ๋ว เฮ้ย เฮ้ปักซอย กำลังเข้าฝูงเลยเร็ว เอาเนี่ยดูในกล่องนี่ คืออุ้ย <laughs> มือลั่น
โอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง
ไอ้สัสลากเหยื่อ โยนเหยื่อมือลั่นเฉยเลย เฮ้ยสายสวยเหมือนกันเว้ย เอ้ยอ๋อมันตัดอย่างนี้นึกว่าทำไมมันกดจังวะ
ไอ้จานนิดเดียว
เร็วเลยเร็วเลย
เฮ้ยมันกัดสีทองทองเว้ยกัดสีทองทองเว้ย
ดันอย่างเดียวเลย
ตอนที่มามันก็ไม่เยอะ
ติดลงทะเลแดงข้างหลังไทยแลนด์เลย อีสีเนี่ยรู้ไหมทำงานอยู่เว้ย
ไอ้เหี้ยสะกิดไม่โดนเบ็ดแม่งสนิมเขอะวะ <laughs> สะกิดสองทีไอ้สัตว์
คมคมนะไม่คมมากไม่ได้นะ
เออ แม่งสนิมเขอะเลยเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยโผล่เว้ย โผล่หลุด
นี่ไง
เอาอุ้ยโอ้โห
ไอ้ของไอ้ทอมกูเห็นมันใหม่เลยวะ
เออว่ะ
ออกดีเลย
ไม่อยู่ตัวไอ้ทอม
อ้าวสัตว์หลุดไปแล้ว
อ้าว หลุดไปเลย
ผมอยู่ตัวไอ้ทอมอ่ะ
ชมไม่ได้เลย
ผมอยู่ตัวไอ้ทอมอ่ะ นี่เร็วๆเลย
มันก็ตาจานเหรอ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง นี่ไง
เอาเว้ยมัน
นี่ไงนี่ไง อันเจ้ยกระดีก็เอา กะหรี่ก็เอานะ
เอ้ยเชี่ยโดนแล้ว
ไม่เคยได้บอลรอไอ้สัตว์หน้าแห้ง ไอ้นุ่ยหน้าแห้งเลยไม่เคยได้ ตีแป๊บเดียวเอง
ไอ้บอยพลาดเลย เอ้ย เฮ้ยปลาเขาก็ยังมาอยู่นะ
หมานหมานหมาน
อุ้ย
เฮ้ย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 อีทอีทเลยเว้ย
ใหญ่
อีทอีทเลยเว้ย
ใหญ่ว่ะ
อืม
มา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามานี่แล้วเว้ย มานี่แล้วมานี่แล้ว อีทอีทอีทเลย ไอ้เอ้ยโดด
มันเลยเข้าไปหมด
เอ้ย
ไม่เท่าเมื่อกี้เลยมั้งเนี่ย
เร็วเร็วเร็วขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวพันนี่นี่นะ
สวิงก็มีสวิงก็
เดี๋ยวพันนาวขึ้นเลยขึ้นเลย
พี่เราเล่นอะไรอ่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยยกเลย ยกเลยติดติดทั้งหน้าทั้งหลังเลยเอาเรียบร้อยแล้วทอมเลย
อยู่อยู่อ่ะ
อยู่เล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บหน้าเดี๋ยวถ่ายรูปกัน ไม่ต้อง ไม่ต้องตกเองเลยนะรอปลดปลาก็ถ่ายคลิป <laughs> เออลั่นพลาดเลยวันนี้
บอกแล้วโอ้ไม่แน่นะนี่เข้าไปทะเลอีกอะ เฮ้ยเข้าจริงนะสิ่งเนี้ย
เออ
ฮะ
เออ
เข้า
โดนกันทั่วหน้าจะได้หรือไม่ได้อีกเรื่อง
เออแต่มันเข้าอ่ะเผื่อเยอะด้วยฝูงอ่ะ
อืม อืม
แต่กลัวจะหลุดเยอะดิ
เดี๋ยวแอคพึ่งไปจะมาดีสองเมตรสุดท้ายเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> ควงมาทั้งทางเลยตลอดทางเลย
ป๊อปก็น่ากัดอย่างเงี้ยนะ
เออแต่ลองแล้วไม่เอาอ่ะ
ตัวใหญ่อะนะ
ตัวเล็กมันเข้าตัวใหญ่มันก็ต้องเข้าวะ
เอ้ยโดนอีกแล้ว
อ้วนอะเหยื่อดีกูเบียดกู
กูเบียร์กูเบียร์
<laughs> ไอ้มาอีกหนึ่งครับ
เล็กๆใส่เยอะ
เจอฝูงเจอฝูง
อ้วนตัวเล็กเข้า
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
อะไรวะ ดีมากแล้ว
<laughs>
เขาจำนวนน้อยแต่เขาเน้นตัว